ก่อนจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมและ ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับผมครับ วันนี้เราก็มีชุด ตีรังต่อนี้นะครับชุดนี้นะครับ ชุดสีดำนะครับ ครับ ราคาคือ สามพันสามร้อย บาทครับผมครับ แต่ก่อนอื่นครับผม ท่านที่จะได้สิทธิ์ ซื้อชุดนี้ไปครับผมครับ เราก็จะมี เกมให้เล่นครับผม ง่ายๆครับผมนี่ครับ ใบนี้แบงค์นี้นะครับผมแบงค์ยี่สิบครับผม ทายเลข สองตัวท้ายครับผม นี่ครับสองตัวท้ายของ แบงค์ยี่สิบแบงค์นี้นะครับ นี่ครับ เฉลยก็ น่าจะคงเป็น ชุดที่สองนะครับผมคลิปต่อไปนะครับครับอันนี้จะเป็นชุดแรกนะครับผม ชุดที่หนึ่งครับ เล่นกันง่ายๆเลยครับผมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมากำหนดครับผมกำหนดตัวเลขครับ เลขเริ่มต้นกับท้ายนะครับผมเพื่อให้ ง่ายต่อการตอบนะครับผม และไว ไวยิ่งขึ้นครับ ครับ ก็ ท่านที่สามารถคอมเมนต์ได้ก็ คอมเมนต์ คนละไม่เกินห้าครั้งครับผมครับชุดนี้นะครับ ครับอุปกรณ์ที่จะแถมให้นะครับผมนี่ครับ ถุงมือครับถุงมือผ้าสองคู่นะครับ หนึ่งคู่ครับ หนึ่งคู่ครับแบตเตอรี่ครับ สิบสองโวลต์ครับ หนึ่งลูกครับ ถุงมือผ้าแบบหนาอีกหนึ่งคู่นะครับผมครับแต่ตอนนี้อยู่ด้านนอกครับ ครับจะมีอุปกรณ์สามอย่างครับผม สี่อย่างครับที่จะแถมไม่ให้นะครับผมรวมชุดหนึ่งชุดนะครับ ครับชุดนี้ก็จะเป็นชุดท่อนเดียวเลยนะครับผม นะครับ ราคา สามพันสามร้อย บาทครับผม ครับชุดนี้ก็ ไซส์ประมาณ ตั้งแต่ร้อย ร้อยเจ็ดสิบถึง น่าจะถึงร้อยแปดสิบน่าจะได้อยู่ครับผมไซส์นี้นะครับ ถ้า หมอๆก็น่าจะเป็น ไซส์ร้อยเจ็ดสิบห้าครับผมนี่ครับชุดนี้ครับ ใช้ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ เดี๋ยวมาดูครับผมดูชุดกันครับ พัดลมด้านหน้าครับผม ตรงนี้นะครับ พัดลมด้านหน้ารอบจัดครับผมแรงครับ เวลาเปิดจะค่อนข้างดังนะครับผม เลยจะทำสวิตช์นี่ครับ ด้านข้างไว้เปิดปิดครับผมเวลา คุยกันจะไม่ค่อยได้ยินครับผมเพราะว่า พัดลมตัวนี้จะเป็นพัดลมรอบรอบจัดนะครับ นะครับหน้ากากก็จะเป็น อะคริลิกไซส์ครับผม นี่ครับการ ฉีดต่อครับผมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ไม่มีเข้าตาครับผม ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ ช่องระบายอากาศครับผม ห้าชั้นครับ ประมาณเกือบหนึ่งเซนนะครับผมนี่ครับ ต่อสามสี่ประเภทนี้ไม่ทะลุนะครับผม ครับบรรดาต่อทั่วทั่วไปไม่มีทะลุครับ ดูครับซิปครับ นี่ครับ จับยากหน่อยครับ นี่ก็จะเป็นซิปนะครับผม แล้วก็ยังมีตีนตุ๊กแก ประกบอยู่ด้านนอกครับ นี่ครับเพื่อกัน ต่อ ต่อยทะลุ ข้างซิปนะครับผม นี่ครับ ใส่ร้อยเจ็ดสิบห้าครับผม ครับดูด้านหลังนะครับ นี่เป็นด้านหลังครับ นี่ครับ หนึ่งตัวครับด้านหลังครับ เก็บสายไฟเรียบร้อยครับผมนี่ครับไม่มีเกะกะนะครับ นี่อีกหนึ่งครับผมมีสองตัวครับผมด้านหลังครับ นี่ครับใกล้ๆนะครับ ใช้ตะข่ายกันไว้เรียบร้อยนะครับผม กันต่อเข้าพัดลมครับ ดูใกล้ๆเลยครับผม นี่ครับ เพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆเลยนะครับผมชุดนี้ครับ นี่ครับอะคริลิกไซส์ครับ มองเห็นได้ชัดมากครับ แล้วก็ นี่ครับ ทนต่อแรงขีดข่วนได้ดีนะครับผมไม่เหมือนพลาสติกทั่วไปนะครับผม ใช้ได้ยาวนานครับ นี่นะครับ แบงค์นี้ครับผม เดี๋ยวจะมา เฉลยกัน ชุดที่สองครับผม นี่ครับ นี่ครับ เลขกำหนดก็คือ เลขเริ่มต้นก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งศูนย์นะครับผม ครับ ท้ายมาก็จะเป็นเลข เลขอะไรดี <laughs> สี่ศูนย์ครับผมครับไม่เกินนี้นะครับผมตั้งแต่หนึ่งศูนย์ถึงสี่ศูนย์ครับ ภายในจำนวนเลขนี้เลยครับผม ครับสามารถ ถ่ายกันมาได้มาได้เลยนะครับ ครับ หนึ่งท่านต่อไม่เกิน ห้าครั้งครับผมตอบได้ไม่เกินห้าครั้งนะครับ ครับท่านที่ ตอบถูกครับผม เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับผม ครับ ให้ ท่านที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะครับผม ได้รับสิทธิ์ก่อนครับผม ถ้า ท่านที่ตอบถูกเป็นคนแรกไม่ ไม่เอาก็จะเลื่อนเป็นท่านที่สองครับผมท่านถัดถัดไปเลยนะครับ ครับรายละเอียดก็ ประมาณนี้นะครับผมครับ ก็ราคา สามพันสามร้อย บาทครับไม่มีจ่ายเพิ่มนะครับผม รวมส่งครับ พร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างครับผม หาแค่ รองเท้าบูทครับ มาใส่ก็ใช้ได้เลยนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมครับ ก็ขอให้ นี่นะครับ <laughs> มันๆครับผม สำหรับชุดนี้นะครับทำชุดเดียวนะครับผมชุดสีดำครับ ทำค่อนข้างยากนะครับ ชุดนี้ก็ ค่อนข้างมืดครับผมเพราะ จะมองไม่ค่อยเห็นเส้นครับ เส้นที่เราขีดไว้นะครับก็เลยทำค่อนข้างยากครับ จะทำแค่แค่ชุดเดียวนะครับผม ครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเจอกัน ชุดต่อไปนะครับผมครับชุดที่สองครับ ครับสวัสดีครับ